เราจะมาดูดวงรายสัปดาห์ของคนเกิดวันพุธกลางวันกันนะคะนะตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะมาแล้วหมอจูนเริ่มยุกยิกละนะคะอาทิตย์นี้ จะเป็นยังไงบ้างเจ้าชะตา ฮึบ อันแน่ขยันทำมาหากินนะชาวพุธกลางวันนะแล้วไงต่อจ้า โอ้โหมีไฟมากเลยในบางท่านกำลังคิดจะขยับขยายนะคะอยากจะทำออนไลน์อยากจะค้าขายออนไลน์เพิ่มหรืออยากจะเปิด งานเพิ่มอยากได้รับเขาเรียกว่านะ จะเปิดสาขาเพิ่มนะคะนะ โอ้โหบริวารก็ดีนะ ถ้าอยากจะทำอะไรก็มีคน support มีคนให้ความสนับสนุนนะวันพุธกลางวันนะภาระเยอะคิดเยอะเหมือนกันนะเอ๊ The Sun ขึ้นรอบข้างอีกละ ไพ่ใบสรุป ฮึบ อันแน่ชาววันพุธกลางวันจ๋ามีใครไม่สบายไหมเอาละหมอจูนเริ่มยุกยิกแล้ว <laughs> นะคะระวังจะมีเกณฑ์ไม่สบายหรืออาจจะได้ไปเยี่ยมคนเจ็บคนป่วยนะคะขออนุญาตนะคะนะเออผมเขาอยู่ไม่นานนะ <laughs> เดี๋ยวนะคะหมอจูนขออนุญาตก่อน อืม นะคะ ฮึบอ่า มาดูในเรื่องของการงานก่อนของชาววันพุธกลางวันนะคะ การงานช่วงนี้อาจจะมีเกณฑ์เดินทางนะคะออกนอกสถานที่นะชาววันพุธกลางวันนะอาจจะไปดูสถานที่ที่จะเปิด เปิดใหม่หรือว่าขยายสาขาใหม่นะคะชาวพุธกลางวันมีเกณฑ์ว่าจะเดินทางไปเกี่ยวกับเรื่องของงาน นะคะมีงานใหม่ใหม่ๆงานงอกขึ้นมานะคะมีไฟในการทำงานมาก นะคะไปไหนก็ระวังหน่อยละกันเพราะมีอาการว่าจะตาแพ้แสงตาอ่อนแสงนะคะนะเออตาอ่อนแสงตาอ่อนแรงตาแพ้แสงหมอจูน <laughs> นะคะจะมีกินแบบนี้ มีงานใหม่ๆมีเรื่องใหม่ๆเข้ามาค่ะสิ่งที่รอ จะ เขาเรียกว่าอะไรนะจะได้รับข่าวไหมคะหมอจูนมีเกณฑ์ว่าได้รับข่าวค่ะนะเพราะว่าดูแล้วชาวพุธกลางวันมีเกณฑ์รอในเรื่องของการงานการเงินนะคะ สำหรับใครที่สมัครงานทิ้งไว้มีการรอก็คงต้องรอต่อไปก่อนนะจ๊ะที่รักเขาบอกว่ารอไปก่อนนะอาทิตย์นี้นะ การเงินชาววันพุธกลางวันเหมือนกำลังรอเงินก้อนก้อนหนึ่งค่อนข้างเยอะนะเงินก้อนนี้มีการรอจริงๆด้วย อาจจะเป็นเงินที่แบบเงินตกเบิกตกค้างเงิน incentive เงินอะไรก็ได้เงินค่า โอ ที ค่าอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะรอ รออยู่ว่าเมื่อไหร่จะแจ้งข่าวเมื่อไหร่จะบอกสักทีนะคะแต่ เขาเรียกว่าเขาเรียกว่าว่า <laughs> เสียงภาษาไหนเนี่ยหมอจูน <laughs> นะคะเขาเรียกว่าอาจจะได้รับข่าวเขาอาจจะแจ้งมาปัจจุบันทันด่วนนะคะนะรอมาตั้งนานนะโอ้โหมาบอกซะแบบกระชั้นชิดเชียวอะไรอย่างนี้นะคะ คุณพิมพ์ดิพิมพ์ลี่ใช่ไหมหมอนเอาคุณหมอนอังคารไม่ทันเลยค่ะเดี๋ยวดูย้อนหลังได้จ้าที่รักเดี๋ยวหมอจูนโพสได้นะจ๊ะนะ เอ่อ ในเรื่องของการเงินรอเงินก้อนก้อนหนึ่งนะคะ นะอาจจะเป็นเงินค่าอะไรก็ได้เงินจากคนที่เสียไปเงินอะไรค่าหัวค่าอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะมีเกณฑ์ได้ไหมมีเกณฑ์ได้แต่ว่าอาจจะต้องสู้รบปรบมือนิดนึงนะคะนะมันไม่ไม่ได้มาง่ายๆนะ นะคะ อืมแต่จริงๆแล้ววัน วันพุธกลางวันเนี่ยก็มีไฟการทำงานขยันนะอาทิตย์นี้ขยันขันแข็งนะนะคะ เงินความรักความรักทำไมล่ะคะเอาคนที่มีครอบครัวก่อนเนาะคนนี้มีครอบครัวเนี่ยทำไมรู้สึกหนักล่ะคะ รู้สึกแบบหนักมากภาระเยอะมากแบกเรื่องราวต่างๆเอาไว้ค่อนข้างเยอะ นะคะระวังนิดนึงนะคะคนที่มีคู่นะอาจจะมีคนในบ้านมีคนในครอบครัวเจ็บป่วยไม่สบายอาจจะต้องเข้ารักษาตัวในโรงพยาบาลได้หรือมีคนที่รู้จักกันเข้า เข้าแอดมิทที่โรงพยาบาลแล้วชาวพุธกลางวันได้รับข่าวด่วนๆมาแล้วก็ต้องไปเยี่ยมเขาอย่างนี้ก็เป็นไปได้เช่นกันนะคะอาจจะได้รับข่าวหรือเพื่อนร่วมงานนี่แหละนะบางทีมีคนโทรบอกเออคนนั้นคนนี้เนี่ย มันมันเข้าโรงพยาบาลนะอะไรอย่างเงี้ยนะคะอาจจะไปได้ไปเยี่ยมเยียนได้นะคะถ้าหากว่าไม่มีใครเจ็บป่วยนะคะ แล้วก็ส่วนคนโสดคนโสดอะหมอจูนคบได้ยังมีแฟนยัง <laughs> ที่รักโสดสักอีกหนึ่งอาทิตย์ได้ไหมอะโสดอีกสักหนึ่งอาทิตย์ได้ไหมคะที่รักหืม นะเพราะว่าเขาว่าเออเหมือนกับว่าเขาไม่ได้คุยกับเราคนเดียวเหมือนเขาคุยกันสองคนแต่ที่รักนะเขาคุยสองคนเขาไม่ได้คุยกับเราคนเดียวนะ แล้วก็ทีนี้เออเขาเรียกว่าอะไร ก็ถ้าหากว่าตกลงปรงใจเข้าไปมันจะกลายเป็นว่าเป็นคู่เวรคู่กรรมอ่ะที่รักนะมันเป็นคู่เวรคู่กรรมการรออีกสักนิดนึงนะอาทิตย์หน้ามาดูใหม่นะว่าได้หรือยังนะคะนะ เป็นอย่างนั้นเนาะ เอ่อ
จอดำจอดำ
มันมี มันมีคนเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะมีคนใหม่ๆเข้ามาแต่เขาไม่ได้มีเราคนเดียวที่รักนะ
จอดำ
นะคะรอก่อนนะสวัสดีค่ะหมอจูน เกิดเอ่อวันศุกร์โอ้วันศุกร์อยู่เป็นเพื่อนหมอจูนนะจ๊ะที่รักนะ <laughs> ขอบคุณค่ะคุณต้าขอบคุณค่ะสำหรับดอกกุหลาบนะคะขอบคุณค่ะชื่นใจจังเลยขอบคุณนะคะ
จอดำ
นะทีนี้ งานเงินความรักสุขภาพสุขภาพของชาววันพุธกลางวันนะคะให้ดูแลเรื่องสุขภาพหน่อยนะคะที่รักนะอาจจะมีอาการปวดช่วงออฟฟิศซินโดรมคอบ่าไหล่นะคะแล้วก็ปวดเข่ามีตาแพ้แสงอ่อนตา สายตาอาจจะอ่อนแรงแพ้แสงนะคะ ปวดแข้งปวดขาเนี่ยปวดอยู่แล้วบางคนอาจจะมีปัญหาในเรื่องของระบบน้ำในร่างกายระบบกรวยไตนะคะ อาจจะมีปัญหาได้เออในบางท่านอาจจะได้ไปฟังคำวินิจฉัยของคุณหมอและตรวจพบพวกก้อนเนื้อหรือว่าพวกซีสต์อาจจะมีเกณฑ์ได้ลงมีดกรีดออกนะคะนะ นะคะเป็นแค่บางท่านนะคะที่รักมันไม่สามารถที่จะเอ่อเขาเรียกว่าอะไร แม่นหรือตรงทุกอย่างอะไรที่ไม่ดีไม่ต้องรับนะที่รักปล่อยมันไปปล่อยมันไปนะทิ้งเลยทิ้งเลยเดี๋ยวหมอจูนเอาไปทิ้งเองนะคะนะ นะเพราะว่าตามหน้าไพ่เขาขึ้นมาแบบนี้เนาะนะคะถ้าถ้าหากว่าใครมีอาการที่แบบผิดปกติเนี่ยให้คุณหมอตรวจนะหมอจูนตรวจแล้วให้คุณหมอที่โรงพยาบาลตรวจต่อนะจ๊ะที่รักนะ เนาะเดี๋ยวนี้โรคภัยไข้เจ็บมันค่อนข้างเยอะนะคะ เอ่อมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไหม มีนะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เอ่อเกี่ยวกับวัน พุธกลางวันอาทิตย์นี้ที่มูแล้วจะส่งผลดีนะคะก็จะมี อะไรนะ เกี่ยวกับองค์พญานาค ใครมีกุมารขอได้สื่อได้ แล้วก็มีเจ้าพ่อกวนอูขึ้นมานะคะ นะของชาววันพุธกลางวันนะ หมอจูนเกิดวันพฤหัสเจ้าเจ้าเดี๋ยวรอกำเนิดเดี๋ยววันนี้วันพุธกลางวันแล้วเดี๋ยวพุธกลางคืนนะเจ้าแล้วก็วันพัดเนาะวันวันพฤหัสสิวันพัดวันเพิดอะไรตายแล้ว <laughs> ขออนุญาตสื่อสารภาษาเหนือนะคะนะสวัสดีค่ะมาครั้งแรกค่ะยินดีต้อนรับค่ะยินดีต้อนรับนะคะทั้งท่านสมาชิกเก่าและท่านสมาชิกใหม่ทั้งสมาชิกทางช่องทาง Facebook และ TikTok สวัสดีนะคะฝากกดติดตามเคาะจอเข้าใจใครส่งดาวเป็นค่าน้ำชากาแฟค่ายาดมยาอมยาหม่องได้ขอบพระคุณนะคะใครส่งของขวัญได้ได้ถ้าส่งไม่เป็นไม่เป็นไรเคาะหัวใจมันจะได้ไม่นิ่งนะคะเขาจะได้เมตตาหมอจูนเนาะนะคะฝากกดไว้นะเผื่อหมอจูนลงอะไรเนี่ยเขาจะได้มีการแจ้งเตือนนะคะนะปะไปต่ออืมขายของเสร็จละ <laughs> นะ ในเรื่องสุขภาพหมอจูนค่อนข้างที่จะห่วงในเรื่องของอวัยวะทรงกลมหรืออาจจะเจอเกี่ยวกับนิ่วในไตนิ่วในถุงน้ำดีอย่างนี้ก็ได้นะคะมีอาการเขาเรียกว่าอะไรนะ เอ่อมีการผิดผิดปกติเนี่ยให้ไปตรวจนะคะหมอจูนตรวจแล้วนะจ๊ะให้คุณหมอที่โรงพยาบาลตรวจต่อนะ หมอจูนคนเชียงใหม่เหรอครับคนลำปางเจ้าก็อู้เชียงใหม่ก็ได้อยู่นะก็ได้อยู่ก็ ก็อู้ได้หมดเนาะคนเหนือเนาะแต่ว่าคนคนเชียงใหม่ก็จะอู้ม่วนแต่ว่าคนลำปางนี่จะอู้ห้าวห้าวสาวห้าวนะคะนะลำปางสาวห้าวเจ้าเนาะอู้บอกใครม่วนเนาะ <laughs> แต่ก็เหนือเหมือนกันนะคะนะ ยินดีต้อนรับคนเหนือชาวเหนือนะคะสวัสดีค่ะหมอจูนสวัสดีค่ะคุณวิจิตราขอบคุณนะคะ นะสุขภาพโชคลาภมีไหมล่ะหมอจูนอยากได้นะเนี่ยชาวพุทธกลางวันอยากได้โชคลาภนะแต่บอกว่าเหงื่อไม่ออกมาได้ตังนะคะลองไปมูดูก่อนนะคะที่รักนะอย่างที่หมอจูนบอกนะขอน้องกุมารได้เจ้าพ่อกวนอูได้แล้วก็ องค์พญานาคนะ เลขหน้าไพ่หมอจูนมี เอาอะไรดีล่ะ หกหนึ่ง ศูนย์ หนึ่งเก้าหนึ่งเก้าอะไรดีล่ะ หนึ่งเก้าแปดนะคะนะหมอจูนเล่นไปเป็นนะคะหนึ่งเก้าแปดแล้วก็สีนำโชคของชาววันพุธกลางวันได้แก่สีแดงสีเขียวสีเหลืองและออกสีม่วงเปลือกมังคุดนะคะพุธกลางวันครับอยู่เชียงใหม่ครับมีเงินเข้ามาเปล่า วันพุธ วันพุธกลางวันใช่ไหมรอจ้ะที่รักรอเงินอยู่ไม่ใช่เหรอจ๊ะร้องเพลงรอสักแป๊บหนึ่งนะรอ รอร้องเพลงรอสักกำหนึ่งเนาะ เพราะว่าคนคนวันพุธกลางวันกำลังรอเงินก้อนแต่เอะนะคะเงินก้อนใหญ่อยู่นะอาจจะเป็นเงินจากที่ทำงานหรือเงินอะไรอย่างสักอย่างนั่นอ่านดวงภาษาเหนือก็ได้โอ้แน่แท้หมอจูนนี่ <laughs> นะคะนะมดค่ะเดี๋ยวจัดที่รักคุณมดอ่านไพ่ดวงรายสัปดาห์ก่อนนะ ส่งดาวกดหัวใจไปก่อนนะเดี๋ยวรอสัญญาณจากหมอจูนนะคะบอกไปเรียบร้อยแล้วเนาะสีนำโชคเลขหน้าไพ่นะจ๊ะ